Summarize episode นี้ The Moof สรุปให้นะครับว่าถ้าคุณผู้ชมซื้อ PlayStation ห้า มาณตอนนี้ เกมที่เล่นได้เฉพาะเครื่องนี้เท่านั้นมีเกมอะไรบ้าง ย้ำนะครับว่าเฉพาะ Play ห้า ไม่รวมเกม Play สี่ ที่เล่นใน PlayStation ห้า ได้นะ เริ่มต้นกันที่เกมแรก Destruction All Star เกมแนวขับรถต่อสู้ที่พัฒนาโดย Lucid Game ครับ ผู้เล่นจะเป็นหนึ่งใน สิบหก คนที่ถูกส่งเข้าไปยังสนามประลองพร้อมกับรถที่มีลักษณะเฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็นติดใบมีด รถที่มี Rocket Booster เป้าหมายก็เพื่อทำลายคู่ต่อสู้เพื่ออยู่รอดเป็นคนสุดท้ายของเกม ทั้งนี้รถที่พังเสียหายจะทำให้ตัวละครของเราตกเป็นเป้าโจมตีจนต้องออกไปจากเกมได้ง่ายกว่าปกติ ทว่าตัวละครก็จะมี skill พิเศษต่างๆเอาไว้เอาตัวรอด รวมไปถึงเป้าหมายในการยึดรถของคู่ต่อสู้มาใช้ก็สามารถทำได้เช่นกัน Destruction All Star วางจำหน่ายตั้งแต่ สอง กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งคะแนนรีวิวก็มีทั้งดีและก็กลางๆนะครับ ไอ จี เอ็น ให้ หก GameSpot ให้ ห้า ส่วน Game Informer ให้ แปด เต็ม สิบ คะแนน อีกทั้งเกมยังให้เล่นฟรีสำหรับ PlayStation Plus Subscriber อีกด้วย ทว่าส่วนตัวผมยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะ คุณผู้ชมที่ได้เล่นแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับ เกม Exclusive เกมที่ สอง Astro Playroom เกมนี้ต้องบอกว่าถูกพูดถึงในหลาย ๆ วิดีโอของ The Moof แล้วละครับ เอาเป็นว่าผมสรุปสั้น ๆ อีกทีว่า นี่เป็นเกม ทรี ดี Platformer ที่แจกฟรีให้กับผู้ที่ซื้อ PlayStation ห้า โดยเฉพาะ ผู้เล่นจะได้ทดสอบฟังก์ชันของ controller อย่างเต็มศักยภาพผ่านตัวละคร Astro Boy กันแบบเต็ม ๆ นอกจากนั้นคะแนนรีวิวของทุกสำนักก็ถือว่าค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีทั้งหมดเลยเลยครับ คือน้อยสุดก็ เจ็ด เต็ม สิบ แต่ว่าบางสำนักก็คือให้ สิบ เต็ม สิบ เลยก็มีฉะนั้น Astro Playroom จึงเป็นเกมที่คนที่มี PlayStation ห้า ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง อย่าเป็นแบบผมนะครับ เปิดเกมนี้เล่นครั้งเดียวแล้วก็ยังไม่ได้กลับไปแตะอีกเลย คือไม่ใช่ว่าเล่นแล้วรู้สึกไม่ดีนะ แต่ว่ามัวแต่ติดเกมอื่นอยู่นั่นเองครับ เกมที่ สาม Demon Soul เกมที่หลายคนซื้อมาเพราะว่าอยากสัมผัสคุณภาพของกราฟิกระดับ Next Gen ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าผู้พัฒนาทำเกมนี้ออกมาได้สมศักยภาพของ Play ห้า เลยครับ ด้วยภาพที่งดงาม frame rate ที่ลื่นไหล และนี่เป็นอีกหนึ่งเกม Action อาร์ พี จี ที่เอามาทำใหม่ที่คุ้มค่าการรอคอยของแฟนๆ Soul Series แน่นอน ส่วนตัวผมเล่นเกมนี้จบไปแล้วนะครับ ซึ่งข้อดีนอกจากที่ได้บอกไปก็คือ Demon Soul รองรับภาษาไทยด้วยส่วนคะแนนรีวิวก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับ ทั้ง ไอ จี เอ็น และ GameSpot ต่างเทคะแนน เก้า เต็ม สิบ ให้ทั้งสองสำนักเลยเลยครับ เกมที่ สี่ Gran Turismo เจ็ด เกมขับรถที่ Sony เป็น Publisher เคียงคู่เครื่องเกมของ PlayStation มาโดยตลอด ทั้งนี้ตัวเกมในภาคที่ เจ็ด ยังไม่วางจำหน่ายนะครับ แต่ว่ามีกำหนดการเอาไว้ในปี สองพันยี่สิบสอง ตัวเกมจะนำเอาโหมด จี ที Simulation กลับมา รวมทั้งการเล่นในโหมดของ Single Player ฟีเจอร์ที่เคยได้รับความนิยมมากๆทั้งรถและสนามแข่ง Special Event โหมด Championship โหมด Driving School และอื่นๆอีกมากมายก็จะถูกใส่เข้ามาครับนอกจากนั้นตัวเกมยังตั้งเป้าให้สามารถรองรับศักยภาพของ PlayStation ห้า DualSense Controller ให้ได้มากที่สุดอีกด้วย เอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่เป็นแฟนเกมนี้ยังไงก็ต้องอดใจรอกันหน่อยนะครับเกมที่ ห้า Returnal เกมนี้เท่าที่ผมจำได้ตอนที่ทำพรีวิวไปเข้าใจว่าตอนนั้นยังไม่ได้เป็น Exclusive ให้กับ Play ห้า นะครับ อาจจะเป็นการเจรจาตกลงกันภายหลัง จนทำให้ทางผู้พัฒนาอย่าง Housemarque ส่ง Returnal เกม Third Person Shooting ที่มีคอนเซปต์ของ Roguelike เข้าสู่สังกัดของ Next Gen Console ของ Sony ไปในที่สุด ทั้งนี้เรื่องราวของเกมนั้นเล่าเกี่ยวกับเซลีน นักบินอวกาศที่เครื่องตกไปยังดวงดาวที่เธอไม่รู้จักจนทำให้หญิงสาวได้เผชิญหน้ากับเอเลี่ยนอันตรายมากมาย น่าแปลกก็คือทุกครั้งที่เธอตายนะครับความทรงจำของเธอจะหวนกลับไปยังจุดเริ่มต้นที่มาถึงดาวดวงนี้อีกครั้ง และบางช่วงบางตอนดวงดาวดังกล่าวกลับมีบ้านของเธอตั้งอยู่ด้วยครับ เซลีนจึงต้องเดินหน้าเพื่อค้นหาคำตอบของเรื่องราวทั้งหมด รวมทั้งการพยายามหลบหนีออกจากดาวมฤตยูแห่งนี้ออกไปให้ได้อีกด้วย Returnal มีกำหนดการวางจำหน่ายในวันที่ สามสิบ เมษายน หรือว่าอีก สอง วันนับจากที่ผมกำลังทำวิดีโอนี้นั่นเอง และ The Moof ไม่พลาดการผจญภัยของเซลีนอย่างแน่นอนครับเกมที่ หก Ratchet and Clank Rift Apart เกม Third Person Shooting Platformer เกมที่พัฒนาโดย Insomniac Game ครับ ใช่แล้วล่ะครับ Developer เดียวกับ Marvel Spider-Man เลย โดย Ratchet and Clank Rift Apart จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อจาก Ratchet and Clank Into the Nexus ที่ลงให้กับ PlayStation ห้า ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม โน่นเลยครับ ทั้งนี้ทางสตูดิโอก็ย้ำว่าเกมเป็น Stand Alone มีเนื้อเรื่องเป็นของตนเองนะครับ โดยผู้เล่นจะต้องต่อสู้กับวายร้ายคนเดิมอย่าง ด็อกเตอร์ Nefarious เพื่อยับยั้งการทำลายจักรวาลคู่ขนานในโลกต่างๆ ส่งผลให้ตัวเอกทั้งสองคนจะต้องเดินทางข้ามมิติไปยังโลกอื่นๆ ตามที่ได้เห็นไปในตัว trailer เลย ทั้งนี้ส่วนตัวผมไม่เคยเล่นซีรีส์นี้มาก่อนนะครับ แต่ว่าตัวเกมภาคล่าสุดนั้นมีภาพที่สวยเหลือเกินคุณผู้ชมครับ ฉะนั้นเกมนี้ก็คงจะไม่พลาดอีกเช่นกัน โดย Ratchet and Clank Rift Apart จะวางจำหน่ายให้เล่นในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนปีนี้อีกด้วยครับ เอาละครับ และก่อนจะไปกันต่อนะ The Moof ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้ง Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวี ด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทับไม่งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook dot com slash ophtus โดยถ้าใช้ Code The Moof ก็จะได้รับส่วนลดอีก หนึ่งร้อย บาทอีกด้วยนะ และ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์และก็อื่นๆอีกเยอะแยะเลยครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายน คุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice dot co dot th สามารถใช้ Code ซี เอ็ม ดับเบิลยู โอ เอฟ เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ เอาละครับ จริงๆ ยังมีอีกเกมหนึ่งนะ นั่นก็คือ God of War ภาคต่อ ซึ่งชื่อภาคจะใช้คำว่า Ragnarok หรือเปล่าต้องรอดูอีกทีนะครับ เพราะว่าตัวทีเซอร์ก็ไม่ได้ระบุชัดเจนครับ เขาแค่บอกว่า Ragnarok is coming เฉยๆ อีกทั้งก็ยังมีข่าวว่าทางผู้พัฒนาออกมาแจ้งว่า God of War จะลงให้กับ Play สี่ และก็ Play ห้า ด้วย ซึ่งข้อมูลก็คงจะได้รับการอัปเดตอย่างเป็นทางการอีกทีในภายหลัง ทั้งนี้ในวันที่ สามสิบ เมษายนก็จะมีงาน State of Play ของ Sony ด้วยนะครับ และผมเชื่อว่าข้อมูลของ God of War น่าจะปล่อยวันนี้นี่แหละ ยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่า รวมทั้ง Exclusive Game อื่นๆด้วยนะ เอาละครับ ท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ